BUBBLE WAY กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราออกจากกรุงเทพมหานครมาที่จังหวัดนครปฐมนะฮะที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับพระราชวังสนามจันทร์ฮะเราจะมาต่อลมหายใจให้กับพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีความน่าเป็นห่วงครับไม่มีรายได้จากที่ไหนเลยนะครับ ให้ดูก่อนเลยนี่คือลูกฟุตบอลของเปเล่นะฮะราชาไข่มุกดำตอนเปเล่มาเมืองไทยตอนนั้นผมน่าจะยังไม่เกิด ใครที่ไม่เคยเห็นหรือเคยได้ยินแต่ชื่อนะฮะแต่ผมมาเคยบอกไปแล้วว่าถ้วยที่ใหญ่ที่สุดน่าจะในโลกหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้วยฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานควีนส์คัพนะครับ นี่คือเสื้อแข่งขันทีมชาติไทยชุดแรกในประวัติศาสตร์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นมุมที่พิเศษเลยนะครับเพราะว่าเป็นมุมของเพชรฆาตหน้าหยกปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานกองหน้าหมายเลขเก้าทีมชาติไทยผมเองก็เพิ่งได้มาดูเพราะว่าที่เดิมไม่มี เอาจริงๆอายุของสมาคมเนี่ยกี่ปีพี่
ยี่สิบปีแล้ว
แต่ว่าปัจจุบันก็อย่างที่บอกคือพอหมดการสนับสนุนจากตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยพิพิธภัณฑ์ไม่มีรายได้เลยนอกจากการขายเสื้อ มีหน่วยงานหลายหน่วยงานมาขอไปออกงานเรายินดีไม่มีปัญหา
ยินดีครับ
แต่ว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายสนับสนุนก็ดี
จริงๆแล้วก็แล้วแต่ให้ แต่ว่าถ้าบอกว่าจะให้แล้วก็ขอให้ให้ด้วยนะครับ
อืม เสื้อชลบุรีปีสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับผมจะเปิดประมูล BUBBLE WAY กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราออกจากกรุงเทพมหานครมาที่จังหวัดนครปฐมนะฮะที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับพระราชวังสนามจันทร์ฮะเราจะมาต่อลมหายใจให้กับพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามนะครับใครที่ติดตามผมมาตลอดก็คงจะรู้ว่าผมเองก็เป็นคนที่อิงในเรื่องของประวัติศาสตร์ฟุตบอลพอสมควรนะครับเพราะผมเองก็เริ่มทำฟุตบอลมาตั้งแต่นักเลงฟุตบอลนะฮะนี่คือลายพระราชหัตถเลขาของในหลวงรัชกาลที่หกนะครับซึ่งความหมายของมันก็คือผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องฟุตบอลนะครับเราเนี่ยเริ่มทำเรื่องฟุตบอลไทยเนี่ยตั้งแต่นิตยสารนักเลงฟุตบอลจนไปถึงนักเลงฟุตบอลทีวีนะครับแล้วก็นำรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยมาสนับสนุนพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีความน่าเป็นห่วงครับอันดับแรกเลยนะครับพี่ชายที่แสนดีที่เป็นคนเก็บข้อมูลประวัติศาสตร์ฟุตบอลมายาวนานอย่างพี่จิรัตน์จันทเสนเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าขาดหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญไปคนหนึ่งทีเดียวนะครับและที่สำคัญก็คือพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่มีรายได้จากที่ไหนเลยนะครับผมเองไม่อยากให้พิพิธภัณฑ์ต้องล้มหายตายจากไปวันนี้ผมพาแฟนๆมาที่พิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามจะพามาดูครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างและเราจะช่วยเหลือต่อลมหายใจให้พิพิธภัณฑ์ได้ยังไงกันบ้างนะครับผมบอกข้อมูลเบื้องต้นนิดนึงก็แล้วกันว่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยย้ายมาอยู่ตรงบริเวณศูนย์ศิลป์นะครับของมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับที่เดิมเนี่ยที่พระราชวังสนามจันทร์พระตำหนักทับแก้วเนี่ยมีการปิดปรับปรุงอยู่ก็เลยต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ชั่วคราวที่เรือนสามนะฮะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่ผมเดินมาจากทางข้างในนะครับซึ่งก็เข้าไปทางพระราชวังสนามจันทร์แต่ว่าตรงพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลสยามเนี่ยเขาเรียกว่าเรือนสามนะฮะนับเข้ามาเลยนะครับชั้นล่างนี้นะครับมันยังไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะอย่างที่บอกสถานที่ที่เดิมเนี่ยพี่พระตำหนักทับแก้วเนี่ยมีอยู่สิบหกห้องนะครับโอ้โหแต่ว่าที่นี่เนี่ยมีอยู่เพียงแค่สามห้องทางสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เลยเอาพวกบอร์ดนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของฟุตบอลไทยเนี่ยนะครับที่มีการไปออกนิทรรศการตามงานต่างๆนะครับที่หลายหน่วยงานเนี่ยเขาขอความร่วมมือมานะครับเอาเรื่องราวของฟุตบอลไทยไปเล่าเนี่ยก็เลยเอาบอร์ดต่างๆเนี่ยเอามาไว้ลงบริเวณชั้นล่างก็จะมีเยอะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักเตะดาราเอเชียของเมืองไทยนะครับทั้งหกท่านรวมถึงข้อมูลต่างๆรูปภาพมีเยอะมากนะฮะคงจะได้เห็นกันรูปทางประวัติศาสตร์เยอะไปหมดเลยนะครับมันก็จะมีคือเอาง่ายๆว่า point ของมันก็คือว่าเป็นจุดรวบรวมบอร์ดที่เคยไปออกงานมาก่อนเพราะฉะนั้นใครเข้ามาแล้วก็จะสามารถศึกษาเรื่องราวของฟุตบอลไทยได้นี่ก็คือชั้นล่างของพิพิธภัณฑ์เท่านั้นเองแต่ว่าไฮไลท์อยู่ด้านบนนะครับซึ่งจะมีของหายากอยู่เยอะมากๆเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ ตอนนี้เราขึ้นมาบริเวณชั้นสองนะครับซึ่งพิพิธภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้ความรู้เรื่องต่างๆด้วยคุณเมย์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันดับแรกผมต้องลงชื่อก่อนใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะต้องลงชื่อ
ใครไปใครมาต้องลงชื่อก่อนนี่
ใช่
ลงชื่อใครไปใครมาก็ลงชื่อนะฮะแล้วก็มันจะมีอยู่ประมาณสักสองห้องสามห้องเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตลุยก่อนแล้วเดี๋ยวผมสงสัยเลยเดี๋ยวผมถามพี่เมย์อีกทีนึงห้องนี้เลยประเดิมเริ่มต้นนะฮะผมคือจริงๆเนี่ยผมเคยมาตั้งแต่ที่พระราชตำหนักทับแก้วละก็จะเยอะมากพอมาอยู่ที่นี่อย่างที่บอกครับพื้นที่มันจำกัดก็เลยทำให้บางห้องเนี่ยอาจจะต้องเอาของใส่เข้าไปเยอะกันหน่อยนะฮะเรื่องราวเก่าๆของฟุตบอลไทยมีเยอะมากรวมถึงนี่ด้วยอ่ะผมให้ดูก่อนเลยนี่คือลูกฟุตบอลของเปเล่นะฮะราชาไข่มุกดำเปเล่ที่มาเยือนเมืองไทยนะครับเขาก็มีลูกฟุตบอลที่ลูกนึงเนี่ยอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของสนามศุภชลาศัยแต่ว่านี่คืออีกลูกหนึ่งที่มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามนะครับตอนเปเล่มาเมืองไทยตอนนั้นผมน่าจะยังไม่เกิดนะฮะแล้วก็จะมีมุมต่างๆเยอะมากเป็นพวกธงของที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยและนี่ก็เป็นเสื้อเบลเซอร์ กีฬาโอลิมปิกเม็กซิโกหนึ่งเก้าหกแปดนะครับนั่นคือครั้งสุดท้ายที่ฟุตบอลไทยได้ไปเล่นในกีฬาโอลิมปิกนะฮะผมเองนี่เล่าเรื่องนี้บ่อยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพ่อผมเป็นนักข่าวไปทำข่าวมาด้วยนะครับหลังจากโอลิมปิกครั้งนี้แล้วเนี่ยกลับมาเมืองไทยเราก็เริ่มต้นจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเป็นครั้งแรกนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นครั้งที่ห้าสิบแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากฟุตบอลในโอลิมปิกที่เม็กซิโกนะฮะแล้วก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดมีเสื้อซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นเสื้อที่หายากมากๆนะฮะเป็นเสื้อเบลเซอร์เมื่อก่อนโอ้โหเอเชียนเกมหนึ่ง เก้าเจ็ดสี่ ที่อิหร่านผมก็ยังไม่เกิดเหมือนกันสมาคมเนี่ยจะรวบรวมสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยทั้งหมดมาที่นี่นะฮะแล้วอันนี้เนี่ยสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นหรือเคยได้ยินแต่ชื่อนะฮะแต่ผมมาเคยบอกไปแล้วว่าถ้วยที่ใหญ่ที่สุดน่าจะในโลกหรือเปล่าไม่แน่ใจถ้วยฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานควีนส์คัพนะครับของพระราชินีนะครับเอามาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ด้วยเช่นกันแชมป์ทีมสุดท้ายน่าจะเป็นบางกอกกลาสนะจัดการแข่งขันตั้งแต่โอ้โหนานมากผมจำไม่ได้ละนี่คือถ้วยพระราชทานควีนส์คัพซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่มีแข่งขันแล้วนะครับเมื่อก่อนถ้วยพระราชทานคิงส์คัพคือถ้วยสำหรับทีมชาติส่วนถ้วยพระราชทานควีนส์คัพคือถ้วยสำหรับสโมสรก็มีทั้งทีมไทยและต่างประเทศเนี่ยส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันก็มาอยู่ที่นี่นะครับส่วนถ้วยอื่นๆเท่าที่ผมพอจะเล่าได้ก็คือเป็นถ้วยที่ทางสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยทำขึ้นในการจัดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีหนึ่งหนึ่งเก้าซึ่งก็เป็นฟุตบอลประเพณีเก่าแก่ของเมืองไทยซึ่งจะเอานักเตะทีมชาติเนี่ยมาเป็นผู้ตัดสินนะครับแล้วก็ทำการแข่งขันกันก็ปัจจุบันหยุดไปอยู่นะฮะเดี๋ยวรอวันที่จะกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับคือในห้องนี้ก็จะมีเสื้อเบลเซอร์เสื้ออะไรเยอะมากนะฮะแล้วก็ที่ท่านเห็นนะครับตราพระมหามงกุฎผมก็บอกเลยว่านี่คือสิ่งที่พี่จิรัตน์จันทเสนเป็นคนเปิดประเด็นนะครับแล้วก็สมาคมประวัติศาสตร์ก็มุ่งหวังในเรื่องนี้จนปัจจุบันเสื้อนักฟุตบอลทีมชาติไทยต้องประทับตราพระมหามงกุฎบนเสื้อทุกตัวสำหรับนักเตะทีมชาติไทยจุดเริ่มต้นก็มาจากสมาคมประวัติศาสตร์โดยพี่จิรัตน์จันทเสนนี่แหละครับ ผมมาเล่าต่ออีกนิดนึงก็นี่คือเสื้อแข่งขันทีมชาติไทยชุดแรกในประวัติศาสตร์นะครับแต่อันนี้คือเป็นการทำรีเมคขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าสมาคมเคยผลิตเสื้อคล้ายๆแนวนี้ขึ้นมาขายเพื่อหารายได้สมทบทุนไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็ทางแกรนด์สปอร์ตเนาะก็ได้ทำเสื้อแนวนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็เป็นเนี่ยฮะมันมีภาพอยู่เนี่ยครับเราจะเห็นเลยครับรัชกาลที่หกคณะฟุตบอลสยามนะครับคือจุดเริ่มต้นที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อก่อนจะมีหมวกด้วยนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หายากมากๆก็นึกภาพไม่ออกเหมือนเวลาเราดูฟุตบอลต่างประเทศอ่ะเขาจะบอกว่าติดแคปกี่ตัวอะไรเงี้ยก็คือมีหมวกให้ด้วยสำหรับคนที่ติดทีมชาติเมื่อก่อนนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับมันยังมีอีกเยอะมากนะครับในห้องนี้เนี่ยก็มาชมมาดูกันได้กันแล้วกันในตู้ในอะไรเงี้ยโอ้โหผมคงเล่าไม่หมดเพราะว่ายังมีอีกหลายมุมตามกันไปอ่าเดี๋ยวพามาดูนะครับ รางวัลควีนสตาร์ใครจำได้เราเคยไปสัมภาษณ์โค้ชหนุ่ยเฉลิมวุฒิสง่าพลมาแล้วอันนี้คืออาชัยสราวุธปฏิปกรณ์ชัยนะครับนายทวารฉายาแมวป่าที่เพิ่งเสียชีวิตไปก็ มอบเอามาไว้ให้ที่นี่นะครับรูปพร้อมลายเซ็นนักฟุตบอลหญิงที่สร้างประวัติศาสตร์ไปฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งแรกก็ถูกเก็บไว้ที่นี่แล้วมุมนี้ต้องบอกว่าเป็นมุมที่พิเศษเลยนะครับเพราะว่าเป็นมุมของเพชรฆาตหน้าหยกปิยพงษ์ผิวอ่อนตำนานกองหน้าหมายเลขเก้าทีมชาติไทยผมเองก็เพิ่งได้มาดูเพราะว่าที่เดิมไม่มีของรางวัลของพี่ตุ๊กทุกอย่างอยู่ที่นี่หมดเลยครับโอ้โหมันเยอะมากเนี่ยฮะมีชื่อปิยพงษ์ผิวอ่อนอยู่เนี่ยครับมีรางวัลอะไรเยอะมากตั้งแต่อยู่ในเมืองไทยไปค้าแข่งกับลัคกี้โกสตาร์ในประเทศเกาหลีใต้เพราะฉะนั้นรางวัลเยอะมากเนี่ยฮะดูฮะโอ้โหเกรทวอลครับนี่ก็กำแพงเมืองจีนนะครับแล้วก็มีรางวัลอะไรเนี่ยเนี่ยฮะเยอะมากที่ที่พี่ตุ๊กได้รับมานะครับเยอะไปหมดเนี่ยฮะมีชื่อของปิยพงษ์ผิวอ่อนอยู่เนี่ยฮะมุมของปิยพงษ์ผิวอ่อนโอ้โหไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เราก็มาอีกห้องนึงนะครับก็ไม่ใช่แค่เรื่องราวของนักฟุตบอลหรือว่าสมาคมเท่านั้นนะครับเรื่องราวของแฟนบอลก็ถูกบันทึกไว้ที่พิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามเช่นกันนะครับมุมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมุมแฟนบอลอ่ะผมให้ดูก่อนเลยนี่คือธงไตรรงค์ผืนยักษ์นะฮะผืนยักษ์ผมใช้คำว่าผืนยักษ์เพราะว่าเขาไปกางในสนามเวลาทีมชาติไทยแข่งขันของเชียร์ไทยซึ่งเชียร์ไทยกลุ่มเชียร์ไทยเนี่ยเรารู้จักอยู่แล้วมอบให้พิพิธภัณฑ์เก็บไว้แล้วก็เนี่ยฮะก็จะมีตั๋ว บัตรเข้าชมเก่าๆอะไรเงี้ยก็จะถูกเก็บไว้นะครับลายทรงลายเซ็นอะไรมีมีไว้อยู่ตรงนี้มามุมทางนี้กันสักนิดนึงก็จะเป็นฟุตบอลที่โด่งดังในสมัยเมื่อก่อนก็คือฟุตบอลยามาฮ่าไทยแลนด์คัพนะฮะจุดเริ่มต้นของคำว่าท้องถิ่นนิยมนี่ก็คือถ้วยแชมป์ยามาฮ่าไทยแลนด์คัพผมไม่แน่ใจว่าน่าจะอันนี้เลยก็คือสตูลนะครับสตูลเป็นแชมป์เมื่อปีสามสามก็คือหลังจากเชียงใหม่บ้านผมได้แชมป์ไปแล้วหนึ่งปีเนี่ยเมื่อก่อนเขาแข่งกันอยู่ผมก็โม้ได้หน่อยนี่คือไทยแลนด์คัพแล้วก็มีสูติบัตรโอ้โหนี่เก่ามากเลย อยากจะซนเปิดแล้วกันเอ่อฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่สี่ครับนานมากแล้วก็มีเหรียญที่ระลึกเยอะไปหมดเนี่ยของแฟนบอลก็มีเป็นหมวกกันน็อกโลโก้ทีมชาตินะครับเครื่องพิมพ์ดีดที่ก็สมัยก่อนพิมพ์ข่าวกันก็เป็นพิมพ์ดีดไปเล่าเรื่องราวตอนได้แชมป์ที่เราไม่ได้แชมป์มาหลายสมัยกลับมาได้แชมป์ฟุตบอลซูซูกิคัพในยุคของพี่โก้นะครับมีเสื้อของสโมสรนะครับก็คือว่าแฟนบอลนักฟุตบอลเนี่ยก็ส่วนหนึ่งจะมอบเสื้อให้กับพิพิธภัณฑ์เก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับนี่ก็เป็นเสื้อของสิงห์ท่าเรือเนี่ยฮะอันนี้คือคุณตรีรุปทูปกระจ่างรองประธานสิงห์ท่าเรือมอบไปให้มีลายเซ็นพร้อมเลยโอ้ใครที่ถามว่ามิซูโน่เคยทำเสื้อฟุตบอลไทยไหมนี่นะฮะหนึ่งในนั้นมิซูโน่ทำให้การท่าเรือแล้วก็เป็นมุมถ้วยต่างๆนะครับนี่คืออุปกรณ์การเชียร์ ของกลุ่มเชียร์ไทยครับพี่พินิจงามพิงในวันนั้นหรือว่าพี่พอลีนในปัจจุบันเป็นคนมอบให้กับสมาคมไว้นะครับนี่แล้วก็มุมนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่ผมบอกเลยสมัยก่อนไม่รู้จักเก็บมันเป็นเสื้อที่แฟกมันอาจจะต้องต้องต้องมาเก็บไว้ตรงนี้ละเป็นเสื้อเก่ามากยุคสมัยที่ไนกี้นะครับมาเป็นผู้สนับสนุนสมาคมนะครับก็จะมีเสื้อเยอะมากเอาเป็นว่าถ้าเป็นบรรดาคนที่เล่นเสื้อซึ่งปัจจุบันกำลังฮิตกันมากเนี่ยเสื้อพวกนี้มีราคาสูงมากนี่ก็คือสมาคมประวัติศาสตร์เก็บไว้แล้วก็ในบางโอกาสนะฮะก็จะมีหน่วยงานมาขอ ไปจัดกิจกรรมทำนู่นที่นั่นซึ่งสมาคมเองก็ยินดีเสมอนะครับไม่มีไม่มีอิดออดเลยแต่ว่าผมฝากไว้นิดนึงก็แล้วกันว่าบางสมาคมหรือว่าบางหน่วยงานเนี่ยเอาสิ่งที่สมาคมประวัติศาสตร์เนี่ยไปทำบูธทำอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันต้องมีค่าบำรุงรักษาหน่อยนึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเสร็จงงเสร็จงานแล้วเนี่ยก็มอบค่าดูแลรักษาให้กับเขาหน่อยนะครับไอ้ที่สัญญงสัญญาไว้เนี่ยบางทีมันช้าไปไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเสื้อเยอะมากเสื้อวอร์มใครจำกันได้ภาพของไบรอัน ร็อบสันใส่เสื้อตัวนี้ฮะในยุคก่อนนะครับอ่ามุมนี้อาจจะเป็นเรื่องของสโมสรสักนิดนึงอ่าบอลเมื่อก่อนบอลชิงโล่ภาคใต้ถ้าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นี่จะรู้บอลชิงโล่ภาคใต้ก็อยู่ที่นี่ธนาคารกสิกรไทยนะครับผมขออนุญาตอันเนี้ยโอ้ผมว่าก็ยังไม่เคยมีใครได้เห็นเท่าไหร่นะนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนนะฟุตบอลจอห์นนี่วอลเกอร์มหาโตนิพนธ์มาลานนท์นะอันนี้คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นานมากตอนที่เราไปบ้านพี่หนุ่ยแล้วก็จะเห็นรองเท้าทองคำเนาะนะฮะเอาเป็นว่าให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับบุคคลที่ตอนนี้ทำหน้าที่ในการรับผิดชอบดูแลพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามแห่งนี้นะครับเราไปคุยกันหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยสภาพมันเป็นยังไงแล้วเราจะช่วยกันยังไงให้พิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามมีลมหายใจเพื่อที่จะรักษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยได้ต่อไป ตอนนี้เราอยู่กับพี่ภูสิทธิ์ศรีโรจนพินโยนะครับเป็นรักษาการนายกสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับสวัสดีครับพี่ภูสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอยู่กันมานานนะ
ครับ
ตั้งแต่นักเลงฟุตบอล
ก็ จริงๆอยู่ตั้งแต่ก่อตั้งสมาคมเลย
ใช่ไหม
ฮะ
เอาจริงๆอายุของสมาคมเนี่ยกี่ปีพี่
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบปีแล้วพอตอนที่เราเริ่มทำพิพิธภัณฑ์นี่ตอนที่เราทำนักเลงฟุตบอลใช่ไหม
ครับ ก่อนหน้านั้นไม่มาก คือเดิมอาจารย์สำเริงชัยยง
ครับ
ท่านไปทูลขอสมเด็จพระบรมยศพระยศในสมัยนั้น ขอให้มีสถานที่สำหรับเก็บสิ่งของสำหรับคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทย ซึ่งสมเด็จพระบรมท่านก็มอบให้สมาคมเราเนี่ยมาอยู่ที่พระตำหนักทับแก้ว
อ่า ครับ
ภายในพระราชวังสนามจันทร์
ครับ
และหลังจากนั้นเราก็ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์เป็นเวลา สิบ ปี ซึ่งสิบ
ครับ
ปีเนี่ยมันครบตอนก่อนโควิดพอดี
อ๋อ
พอโควิดก็ทุกคนก็ลำบากครับก็ก็เลยหยุดเราก็ไม่ได้ไปขอการสนับสนุนจากใครฮะตอนนี้ต่อไปเราก็อยากจะกำลังจะทำเรื่องทำโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆครับ
ครับ อืม อืม อืมแต่ว่าปัจจุบันก็อย่างที่บอกคือพอหมดการสนับสนุนจากตลาดหลักทรัพย์แล้วเนี่ยพิพิธภัณฑ์ไม่มีรายได้เลยนอกจากการขายเสื้อ
ตอนแรกทำเป็นของที่ระลึก
อ่า
ตอนนี้ก็คือกลายเป็นทำเพื่อหารายได้
ครับ
ฮะ ก็จะมีเสื้อที่เราสองคนใส่กันฮะ
ครับ
มีคอขาว คอสีกรมท่า
อืม ครับ
ฮะ
แล้วก็จะมีเสื้อพวกที่ทำย้อนยุค
ครับเสื้อยัง
จะมีอยู่บ่อยๆถูกไหมฮะ
ครับ ก็มีเสื้อ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่ทำพร้อมกัน สามคน เป็นเซตสุดท้ายที่คุณจิรัตน์เขาเป็นคนจัดการให้
อ่า ถ้าคนอยากจะสนับสนุนอยากได้เสื้อด้วยต้องไปดูรายละเอียดที่ไหนยังไงครับ
ครับเข้าไปที่ Facebook Page สมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยและพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยาม
อ่า
ครับ
ผมถามนิดนึง เราต้องมาอยู่ที่ศูนย์ศิลป์เนี่ยกี่ปีแล้วทำไมต้องย้ายมาจากพระตำหนักทับแก้ว
ก็คือพระราชวังสนามจันทร์ทั้งหมดเลยครับตอนนี้ปิดปรับปรุงซ่อมแซมทั้งพระราชวังเลยของเราก็เลยต้องย้ายออกมาด้วยก็ได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยศิลปากรให้เรามาอยู่ที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมแห่งนี้เรือนที่สามครับถ้าเข้ามาเรือนหลังที่สามตามโครงการเขาจะซ่อมถึงปีเจ็ดสิบเราก็จะอยู่อีกสามปี
ครับ แต่ว่าแน่นอนก็ปัจจุบันยังมีคนเอาของเก่ามาให้เก็บเยอะไหม
ยังทยอยกันมาอยู่ก็ยังมีฮะอาทิตย์ที่แล้วก็มี
เนาะ ครับ
มีมาให้มีเป็นเสื้อ
มีหน่วยงานหลายหน่วยงานมาขอไปออกงานเยอะไหมฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีก่อนอีเวนต์สำคัญสำคัญเช่นพวกฟุตบอล
อืม
ยูโรฟุตบอลโลกอะไรฮะก็จะมีมาขอยืมไปไปจัดแสดงครับ
อืม เรายินดีไม่มีปัญหา
ยินดีครับ
แต่ว่าถ้ามีค่าใช้จ่ายสนับสนุนก็ดี
จริงๆแล้วก็แล้วแต่ให้แต่ว่าถ้าบอกว่าจะให้แล้วก็ขอให้ให้ด้วยนะครับ
อืม นั่นแหละประเด็นก็คือแค่นั้นเองนะฮะฝากไว้นะครับคือไม่ได้ทำกำไรอะไรหรอกอย่างที่บอกแหละมันเป็นที่รวบรวมเพราะผมเชื่อว่าไม่มาไม่รู้จริงๆว่าประวัติศาสตร์ฟุตบอลมันมีอะไรบ้าง
ฮ่าฮะ ครับ
นะครับซึ่งวันนี้เองก็เป็นโอกาสอันดีนะครับผมเองจะเอาเสื้อของทีมชลบุรีเป็นปีที่อย่าไปคิดว่าเป็นปีที่ตกชั้นเอาคิดว่าเป็นปีที่มันทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าชลบุรีพอตกชั้นปุ๊บปฏิวัติทีมใหม่หมดเลยผมเคยพูดว่าผมจะเผาถ้าตกชั้นก็พูดเล่นๆไปแหละแต่มันดันตกก็อย่างที่บอกไปว่าหลายคนห้ามเผาไปไม่ได้ประโยชน์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกว่าก็เอาไปทำให้มันเป็นเรื่องเวลาดีกว่าแล้วพี่อ๋อคมกิจนภาลัยก็บอกว่ามึงเอามาเข้าพิพิธภัณฑ์วันนี้ผมก็เลยเอาเสื้อ
อืม ครับ
ชลบุรีนะฮะทั้งสามเวอร์ชั่นในฤดูกาลที่แล้วนะครับทั้งเสื้อเหย้า เสื้อเยือนสีเติร์ดเนี่ยผมก็จะมามอบให้พิพิธภัณฑ์เก็บไว้
ครับ
นะครับอีกหน่อยมันก็เล่าเรื่องได้ว่านี่คือชลบุรีชุดที่ตกชั้นแล้วมีการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ ชุดต้องบอกว่าชุดแรกหลังจากไนกี้ดิ
อันนี้ส่วนตัวของผมสามตัวผมมอบให้กับพิพิธภัณฑ์เก็บไว้นะครับแต่ว่าที่พิเศษสุดนะครับผมมีอีกหนึ่งตัวเป็นเวอร์ชั่นที่มันมีมีมีเขาเรียกว่ามีมีบาร์โค้ดอะไรแล้วอ่ะแต่อันเนี้ยผมทำมาเป็นพิเศษเพราะว่าผมไม่ได้เอาเสื้อไปเผาผมจะเอาเงินมาสมทบทุนเข้าพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลสยามนะครับเป็นเสื้อชลบุรีปีที่ตกชั้นนั่นแหละครับ
อืม
พร้อมลายเซ็นนักฟุตบอลทั้งหมดเอาใส่กรอบอะคริลิกอย่างดีเลยพี่
อือฮึมีบาร์โค้ดอืม
มีบาร์โค้ดอยู่อันนี้มันเป็นรุ่นหลังว่านั่นเป็นรุ่นที่ผมได้มาแรกๆนะครับเสื้อชลบุรีปีสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับผมจะเปิดประมูลที่เพจบับเบิ้ลยิ่งลักษณ์นะฮะต้องขออนุญาตไปที่เพจส่วนตัวผมเพราะว่าเพจนั้นมีผมคนเดียวผมบริหารจัดการง่ายหน่อยเสื้อตัวนี้จะเปิดประมูลราคาเริ่มต้นมันควรต้องมีไหม
มีก็ดีครับจริงๆอันนี้มีคุณค่ามากนะผมดูแล้วยังอยากได้เอง
นะ เริ่มที่หนึ่งหมื่นนี่เยอะไปไหม
ได้
อ่ะผมตั้งราคาไว้เลยใครไม่อันนี้ก็เดี๋ยวผมประมูลเองไม่เป็นไร
นะ
หนึ่งหมื่น บาทราคาเริ่มต้นประมูลเสื้อนี้นะครับชลบุรีพร้อมกับลายเซ็นทั้งหมดไปเดี๋ยวผมจะอัพรูปโพสต์ไว้ในเพจบับเบิ้ลยิ่งลักษณ์แล้วก็ประมูลกันวันสุดท้ายก่อนฟุตบอลไทยลีกสองเปิดสนามก็แล้วกันไทยลีกสองเปิดสนามวันที่เก้าสิงหาคม
อือฮึ อืม
ผมขอเป็นวันที่เก้าสิงหาคม เที่ยงตรงสำหรับคนที่อยากได้ตัวนี้ร่วมประมูลเข้ามาแล้วก็รายได้สมทบทุนพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยาม
ครับขอบคุณมากครับเบิ้ล
นะพี่นะ เนาะช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ครับ
อ่ะพี่ภูสิทธิ์ฝากถึงวงการฟุตบอลไทยหน่อยแฟนบอลผู้บริหารหรือใครก็ตามแต่ที่ไม่เคยมาหรือมาแล้วอยากสนับสนุนหรืออะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลสยามครับ
ใครที่อยากจะมานะครับก็ก็มาได้วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับพอดีที่นี่เป็นสถานที่ราชการเขาจะปิดเสาร์อาทิตย์
อ๋อครับ อี ที อี ก็มา
ใช่มาแล้วครับ
อ่ามาเยี่ยมชมได้ส่วนผู้สนับสนุนหรืออะไรก็ตามแต่พี่จะติดต่อยังไงหมายความว่าเราจะไปยังไงต่อพิพิธภัณฑ์เนี่ยบอกหน่อย
ตอนนี้ถ้ามาเป็นทางการ ส่ง inbox มาที่เพจสมาคมประวัติศาสตร์ฟุตบอลก็ได้
ครับพิพิธภัณฑ์ยังไงก็จะจะคงอยู่ต่อไป
ยังอยู่ครับเราก็ยังสู้อยู่ครับไม่ใช่ว่าคุณจิรัฏฐ์ไม่อยู่แล้วจะไม่มีแล้วยังมีครับยังอยู่
มี อ่า มีคนถามเยอะมากนะพี่
ครับ
ว่าพี่จิรัฏฐ์ไม่อยู่แล้วจะเอาไงต่อ
หลังจากพี่จิรัฏฐ์ไม่อยู่คนก็โทรมาเยอะ
ใช่ไหม
ก็บางคนบอกอยากจะได้ให้ไปอยู่ที่ที่ของเขาตรงนั้นตรงนี้เราแบบไม่ได้
อ๋อ
เราได้รับมอบให้มาอยู่ที่ตรงนี้ที่พระตำหนักทับแก้วเดิมครับแล้วก็ยังต้องอยู่ที่นี่ต่อไป
อืม ครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงจะมีเรื่องของสมาคมประวัติศาสตร์ก็คงจะต้องหานายกใหม่
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องกระบวนการเพื่อที่จะให้พิพิธภัณฑ์คงอยู่ต่อไปเนาะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่ภูสิทธิ์มากนะครับสวัสดีครับขอบคุณสมาคมประวัติศาสตร์ด้วยที่ทำให้เรายังรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยอ่ะฝากไว้นะครับพิพิธภัณฑ์คณะฟุตบอลแห่งสยามแล้วอย่าลืมไปประมูลเสื้อชลบุรีตัวนี้กันนะครับทั้งหมดนี่คือ
ครับขอบคุณครับ
Bubble Way ใน อี พี นี้นะครับอยากไปไหนก็ไปที่เกี่ยวกับฟุตบอลไทยเจอกัน อี พี หน้าครับ